เยี่ยมครับ
เคส iPad 2021 มีแนะนำไหมครับ
เอาไปใช้กับ Magic Keyboard ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่เลยครับ
ถ้างั้นผมแนะนำเป็นตัวนี้เลยครับ Pitaka Max Case ตัวเนี้ยวัสดุพรีเมียมและสวยบางเฉียบอีกด้วยครับ ที่สำคัญติดกับ Magic Keyboard แบบนี้ได้เลยครับผม
โห หืม เฮ้ย เดี๋ยวสักครู่นะครับผม นี่อยู่ตรงไหนนะ อ๋อ
โฟนคุณลูกค้า
สวัสดีครับมาร์ค ได้ ดีได้
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรสำหรับตัวนี้นะครับเป็นตัวที่เราจะแนะนำเลยสำหรับใครหาเคสไปใช้ร่วมกับ Magic Keyboard นะครับด้วยความที่มันได้ลุคสปอร์ตวัสดุพรีเมียมนะครับบางและเบามากๆครับผม 425 Hall of Fame สำหรับเคสใช้กับ Magic Keyboard Pitaka Max Case ครับและถ้าใครนะครับสนใจเคสที่อยู่ใน Hall of Fame ของเรานะครับเชิญได้เลยที่ www.425degree.com รีวิวชัดคัดของดีสั่งง่ายส่งไวได้ของชัวร์ครับ